นงนาถภูบดินทร์ เคียงธานินถิ่นสยาม ทานทิพย์พระไทยงาม จริยายิ่งลาวัณ องค์เจ้าสุธิดา พาวสง่านิจนิรันดร์ ทรงพระเกษมสัน ทะทรงอยู่คู่ภากร ปนดเทพทุกทิศ โปยพิสิทธิ์มธุสร แซ่ซ้องพระชัยพร พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพุทธเจ้า พลเรือตรีสุภสิทธิ์บุรณโอสถ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง พร้อมด้วยข้าราชการ และชมรมภริยาหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง